กราบสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้ววันนี้กับ Lucky Roll Channel นะครับหรือ Lucky Roll นั่นเองมาเจอกันเกม Cleopatra นะครับผมหรือ Secret of Cleopatra ก็มาจัด free spin ไปฮะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ เข้ากี่อัน สาม อันฮะ สี่ อันเข้ามาเข้ามาไหมถ้าเข้ามานี่บอกเลยว่าแจ่มโบนะตัวเกมนี้ก็ ตัวคูณนี่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับถ้าเราสามารถเขาเรียกว่าสามารถ combo ต่อไปได้เรื่อยๆนะใครที่สนใจก็มาจัดกันได้ผมก็เล่นผ่านเว็บ ยี่สิบสอง win อีกเช่นเคยนะครับผมกดไปฮะตัวคูณต้องเพิ่มครับต้องสุดที่สี่เท่านั้นนะ ไม่สุดที่สี่มันไม่สุดที่สี่มันเริ่มไม่ได้นะพูดกัดลิ้นตัวเองนะโทษทีเมื่อกี้เออมาจัดกันครับเรียบร้อยบวกสี่ฮะจังหวะนี้หมายแรกของเราขอมาคีโอมาเองอย่างนี้สวยจัดครับคูณห้าจัดไปคีโอมาต่อจัดไปคูณเก้าครับกับคีโออีกเจ็ดตัวโอ้โห เอาตั้งแต่ดอกแรกเลยเหรอ นี่ฮะ ผมบอกเลยนะตัวครีโอตัวนี้มันแพงนะครับผม แพงยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะนี่สองร้อยห้าสิบคูณเจ็ดไปฮะ โอ้โหไม่ใช่คูณเจ็ดคูณสิบเจ็ดนะตกเลขไปตัวหนึ่งนะนี่กำไรมาตั้งแต่ไม้แรกนะ โอ้โห ใครสนใจมาจัดกันด่วนเลยนะที่ Line แอด แอด ยี่สิบสอง win นะผมบอกเลยว่าของจริง scatter จะเข้าต่อหรือเปล่า ถ้าเข้าต่อนี่บอกเลยว่า ไม่ต้องพูดอะ ไม่รู้จะพูดยังไงมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะฮะ กำไรมาตั้งแต่ไม้แรกอย่างนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยที่เหลือก็กำไรทั้งนั้นแล้วนะ เออ scatter มาต่อคูณยี่สิบห้าเข้าไปแล้วนะตัวคูณโหดจัดๆเลยนะเกมนี้ก็คูณได้ถึง infinity ฮะ infinity คืออะไร infinity คือไม่มีจำนวนจำกัดนะมันก็คูณขึ้นไปเรื่อยๆนะคูณพันคูณหมื่นก็คูณไปฮะถ้าดวงดีนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกฮะนี่ฮะหนึ่งร้อยหกสิบห้าคูณสามสิบเจ็ดนะ คูณสามสิบเจ็ดเลยนะก็น่าจะจบที่ สามพัน กว่า หกพัน เลยเหรอ หกพันหนึ่งร้อย ครับขึ้นมาหมื่นหนึ่งแล้วกำไรเน้นๆเลยฮะ oh no oh my god นะพระเจ้าจอร์จมันยอดมากจังหวะนี้แว่นตาออฟตัสก็ออกมาอีกรอบนึงโอ้โหแปดตัวกับคูณสี่สิบห้าเข้าไปแล้ว โอ้โหคูณของจริงฮะสี่สิบเก้าจะคูณห้าสิบแล้วคูณห้าสิบสามครับบ้าบอคอยพ่อครับ โอ้โห เท่าไหร่ครับเมื่อกี้หนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้าสิบสามใช่ไหม นี่ฮะ เก้าพันห้าร้อย กำไร สองหมื่นยัง หมื่นเก้าพัน ครับ โอ้โหจะเหลืออีกสองไม้ครับผมใครสนใจมาจัดกันได้เลยนะครับที่ Line แอด แอด ยี่สิบสอง win นะครับผมเว็บตรงการันตีนะอัตราแพ้ชนะนี่สูงริบลิ่วเลยนะอย่างที่ผมเล่นนี่ก็สุดๆไปเลยนะครับที่สำคัญฝากถอนระบบ auto นะปลอดภัยหายห่วงนะครับผมมาฮะเหลือสองไม้ของเรานะจัดไปต่อครับคูณห้าสิบเจ็ด โอ้โหมาวายขึ้นมาคูณห้า หกสิบเอ็ดเข้าไปแล้ว บ้าบอน่ะนี่ฮะรอบสุดท้ายจัดไปขอ ไม่ได้ใช้ตัวคูณหรือได้ใช้ ไม่ได้ใช้ฮะ ไม่เป็นไรครับเรียบร้อยครับรางวัลรวมจบที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะใครสนใจมาจัดกันได้เลยที่ Line แอด แอด ยี่สิบสอง win สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ